<laughs> ไม่เป็นกลางใช่ไหมเนี่ย
จริงๆผมก็ไม่อยากจะโกงหรอก
อยู่เอาว่าไง เอา ว้าว นิดเดียว โอ้ เซตที่สองครับผม
ใส่เกลือในทัพพีแล้วก็เอาน้ำใส่นิดหนึ่งแล้วก็เดินให้ชิมกันทั้งสนาม
ชิม
ไอ้ที่เขาทำใน TikTok อะพี่ที่มันเอาเกลือใส่ทัพพีเยอะๆแล้วก็เอาน้ำใส่นิดนึงแล้วก็เดินให้ชิม
อ๋อ อ๋อครับผม นิดเดียว
ฮะ ใส่เลยหว่าใส่เกลือหมดหอเกิน
0-0ลองเมืองเพราะว่าโดยพละกำลังด้วย หลายๆอย่าง
ไม่ชิม
เดี๋ยวต้มให้น้ำมันแห้งไปก่อนนะ
เออ ใส่เกลือหมดห่อเลยหม้อใหญ่
ได้
โอ้โหหลัก
ได้
โอ้
โอ้เสีย โอ้ เสียลูกง่ายอ่ะ
แกจักสิออกไปวะ
เดี๋ยวก็มองดูแล้วรอดูเนี่ยรอดู 2-3 ลูกก่อน
ป๋าแดนคือเรายืนเน็ตอยู่ก็มองได้แล้วว่าต้องลากไก่เลย
อ่ะ 0-1 ครับผม โอ้ป๋าเสิร์ฟดีอ่ะโอ้ 1-1ครับผมสกอร์ เซตที่2ครับเป็นเหลี่ยมแก้นะครับผมกีฬาขอแก้นะฮะ
เดี๋ยวเมื่อก่อนไม่ยืนอยู่คนเดียวเนี่ยยืนอยู่
สกอร์ที่ 1-1ครับ ออกครับผม
กรรมการเช็คด้วยเข้ามาข้างในวะเนี่ย เขาเต็มได้เขาเต็มได้เขาเต็มได้ว่าทุกคน ไปจับหรอก
เหยียบ
เอา
มันจุกจิกเกิน
ใช่ ถ้าจับต้องจับจริงๆ โอ้ระเบิดลงจริงๆ
ทำไม ในความฝันพี่มันยืมพี่200มา
1 เท่าครับ
220 บาทไม่ใช่มันงวดนี้มันจะออก220นี่
จัดไปพี่
ป๋าเนเซอร์ครับ อ๋อลากแล้วศิลาว่าไง อยู่โอ้
ลูกสวนเลยวะ
โอ้
มันไม่ใช่ลูกเสือที่
โอ้สุดยอดเลย ครับผม 2-1ครับผม 2-1ครับ
เขามาบึกลึก
<laughs>
เขาเต็มได้เขา
ที่บ้านเทบ้าน
เกียรติเขาไปจับเขาไปเสียบได้เขาไป
เสิร์ฟดี2 เท่าครับ
ที่เดียวสินช่วง
ประมาณนั้นล่ะเส้นสองอ่ะ
ก็เสียกสันเลยเสียบกินแล้วเสียบ
<laughs>
เตะกันก็มากินกัน เกมเสียบเส้นหลังเสียบกันเสียบเส้นสอง
มันว่า หลังเท้าเนาะ3-2ครับผม นี่แปรล่างข้ามฟรีครับผม
เก็บนี่ขันรายการนี่เด้อ
ต้องขั้นรายการนะครับ 3-2ครับผม
มีอันนี้พอดีนะ
ตาย
เมียนเนี่ย
ปลาลากแล้วตีหัว เดี๋ยวตีหัวไม่ลงก็ว่าไง อ้าวน้ำตาลแล้วนั่นไหลเลยโอ้
วงก็
หยอดกระดูกคนนี้
<laughs> อ่ะ2-3ครับผม โอ้
ถือคู่นะแม่เปี้ยง
อ่ะ3-2
คู่แล้วตาย
โอ้เสิร์ฟดีครับ
สีออกแล้วฝามัน ร้อยเป็นไก่
อ่ะ4
นี่ก็ลูกอ่อน
ข้าวมันแปลกมันคือมันแปลก
4-2โอ้อยู่ ปาดโอ้โหป๋าท้ายคอเลยเหรอ โหดยิงอ่ะ โอ้
ฝาแล้วยืนเราก็ต้องเรียนเห็นเลยแล้วยืนใส่แล้วเห็น
รอ
อะไรที่
อ่ะสกอร์2-4ต้องล็อกลากแล้ว นี่
ขวาไม่ต้องลากขึ้นหน้า
ป๋าทำได้ยืนตรงไหนเอาตรงนั้นแหละมันนะ โอ้แต่ลูกโด่ง
ต้องข้ามผู้ดี
อ่ะ4-2ครับผม ได้ นิดเดียว
นี่ว่างันเขาจะเสิร์ฟที่ขามปล่อยแล้วเห็นแล้วกับบนแน่เลย ตายเสิร์ฟแล้วลาย
เดี๋ยว เดี๋ยวลูกเสือแล้ว
2
อ่านเตรียมตัวเลยน้อง เกมนี้เขากินกัน
โอ้เกี่ยวอะไร ตีด้วยมือนี่แหละ
กินนัง
อ่ะสกอร์2-5ป้าริมเส้นนะครับทันอยู่ว้าวลากแล้ว อยู่เกือบ โอ้เวอร์ทำมาอีกก็เวอร์เลยล่ะทีเนี้ย
ไร้ศาสตร์ ไปบ่อยากเมื่อยนะ
เฮ้ยยังไม่ห่างนะ5-2
อยู่6-2
นี่เราออกกันคนละเหลี่ยม
แอน
ปลาเดือนลูกเสือลูกเสือพอดีเลยนะยืนอยู่สองคนยังเอาอยู่
ปาเดน
เดี๋ยวแล้ว
เอาไม่อยู่ เล่นมาแล้วเมื่อกี้นะ
เอา
<laughs> นี่กันมาแล้ว <laughs> ป๋าเสิร์ฟ2 3 4 5ลูกอ่ะ <laughs> ไม่ได้เลย
2 6 2 7ฝา
จ้าพอด้วยวะ ปากลากแล้วปัง รอดครับผม เอา
ไปใกล้เนี่ย
ทางนู้นก็รอดอีกวะ
เราบอกก่อนเด้อเราบอกเลยก่อนได้น่ะ
3-6
ออก
เต็ม
ออกครับ
ลงกันเนาะ
ออก
หัวพวกนี้เหรอ
ออก
มามา
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง
มามามา
ครับ
เอามานี่ กรรมการบอกว่าลงไม่ใช่เหรอมันลงนะ
ไม่ลงไม่ลงนั่งดูคุณใกล้ๆนี่
อ๋อนี่อะไรแมนอ๋อ
อะไรแมนเอาตามอะไรแมนนะ
ที่เล่นข้างป๋าบอกออกเลย
หาพี่อุทิศพี่อุทิศอยู่นั่นออกวะ
พี่ที่เล่นข้างป๋ายังออกเลย
โอ้ป๋า
6-3
โกงฝั่งนู้นโกงฝั่งนี้อะไรวะ
<laughs> ไม่เป็นกลางใช่ไหมเนี่ย
อ๋อจริงๆผมก็ไม่อยากจะโกงหรอก
อยู่เอาว่าไง เอา ว้าว นิดเดียว
อยู่เนาะ แปไปเลย
ใจเย็นใจเย็น
ดีแลกกันคนละเหลี่ยมครับ
กิน
ออกครับผม
ปล่อยซะเสียวเลย
เตรียมตัวอ่าน
<laughs> เดี๋ยวก็ว่าอายุมันทำไมมันกล้าปล่อยวะ <laughs> ฮะ
เกมแล้ว
ป๋าแพ้ใช่ไหมเมื่อกี้ป๋าพี่อุทิศแพ้มาใช่ไหม
8-3ครับ
เดี๋ยวผมขั้นก่อน
งานรายการก่อนนะ โอ้สุดยอดเลยป๋า
ออกปะวะ ออกปะวะ
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
ไม่ออกโอ้แปรมันไม่ได้แรงขนาดนั้น
เกือบกลาง
เอา
แต้ม
3-8อยู่ ลากไป โอ้ ไปข้างหลังไง
ถ้าเป็นสี่ว่าลูกออกเนาะ
มันโด่ง
ใช่มันโด่งมานู่นเลยข้ามหัวป๋าแดนเยอะนะ
สกอร์8-3อีเปิดได้ครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย
หลุดเมื่อกี้หลุดนะเจ้าเตะ
เสียใช่ไหมครับ
โดน
<laughs> โอ้มองดีแท้
นี่เล่นกับผมแก่ดี
<laughs> โอ้3-9ไม่แน่นะครับเนื่องจากแต้มล็อกครับผม เนาะได้อยู่ โอ้
ที่ฟาร์มเอาลูก
ฮ่าฮ่า
มีเศร้าลูกไม่เนี่ย การเดิมพันนี่ไม่ต้องลูกว่ากันย่างไปยิบไว้เนี่ย
ฟาวเน็ตเนี่ย
ไปอย่างเดียวเนี่ย
สกอร์9-3อยู่ครับ เป๊ะครับผม0-3
ตามันเหยียบนู่นเลยนะเหยียบนู่นเลยนะ
มันทันอยู่เนี่ย
ได้เข้าได้อยู่แต่ยังลึกมาก
ไม่ถึงดวง
2
เจ้าไปยืนพูดหลายพูด
ถ้าไม่เดินไม่มีเขา
ก็เดียว ก็เดียวผมยืนอยู่
เนี่ย แมตช์พอยต์ครับ
ก็เป็นข่อยยิงสายเลย สายแล้วเสือบุดีเจ้าเห็นสายแล้วเสือบ่
ไลฟ์สดด้วยเนี่ย
ปักไป เอาหลุด เอา ได้ เรียบร้อยครับ
เอาพี่
มีตาจบเกมไหมเนี่ย
เกมมันเหรอ
ปิดไม่ลง อ่ะ3-1
จะได้กันรู้ละเลี่ยมหมดละ
ไป เพิ่งมาเห็นตอนสุดท้ายเนี่ยมันนะ
ปัดนี้เรายังมาเนาะ
อย่าพอไม่ได้
อย่า หรือ
ตอนเสิร์ฟปีที่แล้วแต้มเดียวเอง
หมด
ตัดเลยตัดซ้ายเลย
เราดูราคาก่อนไหมเราดูราคาก่อน โอเค เป็นการแก้เหลี่ยมกันได้ครับชนะคนละครั้งครับผม